แพทช์ใหม่แพทช์ใหญ่ มีอะไรน่าสนใจรอคุณอยู่บ้าง คลิปนี้ LumDouN จะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ LumDouN เกมโซน คลิปนี้ LumDouN จะพาเพื่อนๆมาดูว่าแพทช์ใหม่แพทช์ใหญ่มีอะไรน่าสนใจบ้าง โดยข้อมูลในคลิปนี้ LumDouN จะพูดถึงแค่สิ่งที่น่าสนใจ วงเล็บตัวใหญ่เลยนะครับว่าสิ่งที่น่าสนใจ โดยจะสรุปให้เข้าใจง่ายๆ ถ้าต้องมานั่งอ่าน patch ทุกบรรทัดของปืนทุกกระบอก เพื่อนๆน่าจะเบื่อจนหลับคาคลิป หรือไม่ก็ปิดคลิปหนี LumDouN แน่ๆ แต่ถ้าใครอยากฟังการอ่านทุกบรรทัด ก็สามารถเข้าไปดูไลฟ์ย้อนหลังได้เช่นกันสำหรับคนที่สนใจจะฟังจริงๆ เดี๋ยว LumDouN จะแนบลิงก์ไว้ด้านบนขวา เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จนจบ แต่อยากรู้ว่าแพทใหม่ทั้งหมดมีอะไรบ้างก็ตามไปฟังได้ในไลฟ์ย้อนหลังนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันครับ จากสถิติของช่อง LumDouN เกมโซน ผู้ชมกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้ามารับชมแต่ยังไม่ได้กดติดตามให้ LumDouN บอกตามตรงนะ ว่า LumDouN แอบร้องไห้ทั้งคืนสะอื้นยันเช้า เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ให้ LumDouN ก็อย่าลืมจับนิ้วยาวๆใหญ่ๆมาพาดปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe ให้ LumDouN ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อาวุธปืนต่างๆที่น่าสนใจในแพทใหม่นี้กันดีกว่ากระบอกแรก Exploding Crossbow หน้าไม้ระเบิด แจ้งเกิดเต็มตัว ปืนนี้ได้รับการปรับจูนให้ยิงได้ไวยิ่งขึ้น เร็วขึ้น เหมาะกับการเล่นในระดับสูงๆที่มีศัตรูเยอะๆ ลดรัศมีระเบิดให้แคบลง อันนี้น่าจะช่วยเรื่องของการยิงระยะใกล้ ไม่ให้คนยิงโดนระเบิดตัวเองตายแต่ก็อย่างที่เห็นครับก็ยังตายอยู่ดี โดนลด magazine ลงให้พกพาแม็กสำรองได้น้อยลง แต่เอาจริงๆ แค่มันยิงเร็วขึ้นก็น่าใช้แล้วครับ เพราะตอนแรกมันยิงช้ามาก แนะนำให้ลองหยิบมาใช้กันครับ Adjudicator ปืนกล Assault ที่ได้รับการพกพาแม็กสำรองที่มากขึ้น ได้รับแรงถีบของปืนให้ลดลงทำให้สามารถคุมปืนได้ง่ายยิ่งขึ้น ถ้าใช้ปืนนี้คู่กับเสื้อที่ช่วยลดแรงถีบเวลานั่งหรือนอน จะทำให้ปืนนี้ยิงนิ่งยิ่งกว่าจ่าเฉย แต่ก็แนะนำให้ใช้ scope ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ เพราะถ้าฝืนใช้ หนึ่งร้อย ยิงระยะไกลมากๆ ปืนนี้ก็ยังมีแรงดีดอยู่ดี เหมาะกับการนำไปเล่นบนดาวจักรกลพอสมควร สายปืนกลบอกเลยครับว่าต้องลอง Punisher Plasma ปืนยิงลูกระเบิดพลังงานที่มาตอนแรกอย่างกาก ยิงอย่างช้าฆ่าใครก็ไม่ตาย และปัจจุบันยิงเร็วขึ้น สงสัยทีมงานเอาปืนไปหยอดจระบีให้ชักลูกไวขึ้น เพื่อให้เหมาะกับการเล่นในความยากระดับสูงๆที่มีศัตรูเยอะๆ ปืนนี้ต้องยิงให้โดนตัวศัตรูก่อนกระสุนจะถึงพื้น เพราะ damage จะลดลงหากว่ากระสุนแตกที่พื้น แม็กสำรองลดลงแต่ก็ไม่ถึงกับขนาดที่ทำให้ขาดแคลนเวลาเล่นจริง ใครที่เบื่อๆก็ลองหยิบปืนกระบอกนี้มาใช้ดูนะครับ เร็วแรงก็แตกกระจายแน่นอน แต่ขอเตือนไว้นิดนึงนะครับว่าอย่าใช้คู่กับโล่ shield เพราะเวลายิงจะติด bug ยิงจะไม่ทะลุ shield ผลลัพธ์ก็คือไปหวันครับทุกคน ต่อมาปืน Blitzer ปืนที่ดีที่สุดในเวลานี้สำหรับ LumDouN หรือใครหลายๆคนทำไมถึงดีที่สุดน่ะหรอ กระสุนไม่จำกัดไม่ต้องบรรจุกระสุน ยิงได้เรื่อยๆไม่มีความร้อนมาคั่นกลางระหว่างเรากับไกปืน ก่อนหน้านี้ปืนนี้ยิงช้ามาก เรียกได้เลยว่าไม่ทันแดก ตัวแตกก่อนตลอดเวลาเจอ hunter แต่ปัจจุบันสวรรค์ทรงโปรดพระเจ้าโจเอล buff ปืนนี้ให้สามารถลั่นไกได้ไวขึ้นจนสามารถเคลียร์ศัตรูในระดับสูงๆที่มากันเยอะๆได้ไวมากๆ เทคนิคการใช้ปืนก็คือยิงแบบไม่ต้องขึ้น scope แค่วิ่งและคลิกซ้ายก็สามารถฆ่าศัตรูได้อย่างง่ายดาย บอกเลยว่าโคตรวิ่งโคตรซิ่ง ไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งๆไม่ได้ แต่ไม่แนะนำให้นำมาลองเพราะเดี๋ยวจะติดใจไปเป็น meta น่าจะไม่รอดโดน nerf ไปอีกรอบนึงครับ <laughs> ปืนพกที่น่าสนใจที่สุดและเท่ที่สุดในเวลานี้ก็คือ ลูกโม่มันโก้จริงๆ ลูกโม่คาวบอย ยิงซอยยิกยิกที่ได้รับ buff ความแรง เพิ่มขึ้นยิงอะไรก็ตายหมดศพแตกกระจาย ตอนหยิบมาใช้พี่แกยังควงโชว์อีกต่างหาก ปัจจุบันบรรจุกระสุนโคตรไว และถ้าเรายิงจนกระสุนหมดจะบรรจุกระสุนทีเดียว หก ลูก จากก่อนหน้านี้ที่บรรจุกระสุนทีละลูกทำให้การ reload โคตรช้า จะทำตัวซ่าก็ไม่ได้ ปัจจุบันคือซิ่งมากๆ บอกเลยว่าปืนนี้มาแทนที่ปืนพกของ LumdouN เรียบร้อย Railgun มันกลับมาแล้วคำพูดสั้นๆ แต่น่าจะทำให้ใครหลายคนตาลุกวาว ปืนได้รับ buff ยิงเกราะเพิ่มในทุกๆ โหมดการยิงไม่ว่าจะเป็น Safety หรือ Unsafety ในที่สุดปืนนี้ก็สามารถยิงเจาะเกราะได้ในโหมด Safety สามารถใช้ล้ม Charger ได้ด้วยโหมดนี้ใช้กระสุนทั้งหมด แปด นัด ยิง Hulk ที่หัว หนึ่ง นัด Devas ที่หัว หนึ่ง นัด แต่ยิงไททันไม่ค่อยเข้า เสียเวลาและกระสุนเยอะเกินไปอยู่ดี แต่โดยรวมแล้วปืนนี้น่าใช้มากๆ ถึงแม้ยิงแล้วจะไม่สามารถทำให้ศัตรูระดับ Heavy หยุดชะงักได้ก็ตาม แต่สำหรับคนที่รักปืนนี้อยู่แล้วมันไม่ใช่ปัญหาแน่นอน คนที่เคยรักกระบอกนี้ก็ลองกลับไปใช้ปืนนี้ดูนะครับ บางทีคุณอาจจะลืมกระบอกปัจจุบันที่ใช้อยู่ไปเลยก็ได้ อาร์ แอล เจ็ดสิบเจ็ด Airburst Rocket Launcher อาร์ พี จี ฆ่าเพื่อนสร้างแต่เรื่องร้าวฉาน ปัจจุบันได้รับการแก้ไขไม่ให้แตกใส่หน้าเพื่อน หรือหน้าตัวเองจนเลือดเลอะเทอะไปหมด ตอนนี้สามารถใช้ยิงระยะไกลๆได้แล้ว แต่ต้องระวังอย่าให้เฉียดศัตรูเพราะปืนนี้ไวต่อความรู้สึกแค่ปาดศัตรูนิดเดียวก็แตกได้ง่ายๆเช่นกัน จะใช้ก็ต้องระวังแตกใส่หน้าตัวเองหรือหน้าเพื่อนด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมองหน้ากันไม่ติด เหมาะสำหรับการนำไปยิงศัตรูที่อยู่กันเป็นฝูงมากกว่าอยู่ตัวเดียว การนำไปยิงศัตรู Heavy ก็ยังทำ damage ได้ไม่เยอะเท่าที่ควร แต่แค่ขอ buff ไม่ให้มันแตกง่ายๆ แค่นี้หนุ่มๆก็ชอบ น่าหยิบมาใช้แล้วครับ Sphere อาร์ พี จี ล็อกเป้าที่สามารถใช้ล้ม Heavy อย่าง Charger และไททันด้วยการยิงที่หัวเพียงหนึ่งนัด ปัจจุบันปืนนี้สามารถบรรจุกระสุนได้ไวขึ้นทำให้คนที่ชื่นชอบปืนนี้อยู่แล้ว อาจจะไม่สามารถไปลองใช้ปืนกระบอกอื่นได้เลย เพราะว่าปืนนี้ทั้งใหญ่ ยาว เร็ว และแรง แต่การล็อกเป้าก็ยังเหมือนเดิมครับทุกคน ใครที่ยังไม่เคยลองก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะเดี๋ยวจะติดใจจนโงหัวไม่ขึ้น ระบบเกมที่เพิ่มเข้ามา แต่เขาไม่ได้บอกเราโดยตรง เราสามารถปรับปุ่มการปีนได้โดยการไปที่ Option Gameplay และปิดการ Climb Auto ให้เป็น No อันนี้จะช่วยเรื่องของการปีนเสา resupply เวลาที่เราเดินไปเก็บกระสุน ไม่ให้ตัวละครเราปีนแบบอัตโนมัติ แต่ก็ยังสามารถปีนได้หากว่าปรับแล้วเพียงกดที่ Space Bar หรือไปปรับตามปุ่มที่เราต้องการ เห็ดสปอร์รังแมลงบิน เพื่อนๆที่ยิงสองสิ่งนี้ และรู้สึกว่ามันทำลายยากขึ้นก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าตัวเกมได้ buff เลือดของมันเพิ่มขึ้นมา อาจจะต้องใช้กระสุนเยอะขึ้นนะครับในการทำลายเห็ดพวกนี้ quest เคารพธงชาติได้ถูกเพิ่มเข้ามาให้เหล่า Helldivers ชาวไทยได้ย้อนวัยเด็กเหมือนกับไปเข้าแถวตอนเช้าที่โรงเรียนอีกครั้ง โดย quest นี้ Helldivers จะต้องเชิญธงประชาธิปไตยยังพื้นที่ที่ถูกกำหนด และยืนเฝ้าจนกว่าธงจะถูกเชิญขึ้นจนสุดเสา โดยจะต้องใช้เวลาประมาณ สาม นาทีในการอัญเชิญธงหนึ่งเสา ชุดเกราะ Medium และ Heavy ที่มี Armor Rating มากกว่า ร้อย จะลด damage จากการโดน Headshot ลดลงเหมาะสำหรับการเล่นบนดาวจักรกลมากๆ เพราะพวกมันลากหัวและคมๆ ยิ่งกว่าคัตเตอร์ ศัตรู Bile Spewer Nursing Spewer เห็บยักษ์สองสีได้ถูกลดความเร็วเคลื่อนที่ลง อันนี้ดีเลยครับ เพราะก่อนหน้านี้มันเดินเร็วมาก LumdouN โดนมันอ้วกใส่ตายไปหลายรอบ ปืนไฟของฮักจะเบาลงจากการลด damage โดยตรง และโดยรวม damage จากการแผดเผาของไฟจะลดลงด้วยเช่นกัน และถ้าหากจะทำให้พวกฮักชะงักก็ต้องใช้อะไรที่แรงกว่าเดิมนะครับ หุ่นไก่จะได้รับ damage จากการระเบิดลดลง ยานบิน gunship จะเคลื่อนที่ซ้ายขวาได้ไวยิ่งขึ้น และจะไม่ออกมาเยอะจนเกินไปเหมือน patch ก่อนหน้า ที่มันออกมาทีนึงตาเราแทบบอด การเล่นโซโล่จะยากยิ่งขึ้น ถ้าเล่น สี่ คนหน่วยลาดตระเวนของศัตรูจะเกิดกันตามปกติเหมือน patch ก่อนๆ แต่ถ้าคนยิ่งน้อยพวกมันก็จะยิ่งเกิดกันเยอะขึ้น และจะเห็นผลชัดเจนที่สุดหากว่าคุณไปเล่นโซโล่ในระดับความยากสูงๆ เพื่อนๆที่ดูกันจนมาถึงตอนนี้และยังไม่กด sub ให้ LumdouN ก็อย่าลืมกดให้ LumdouN ด้วยนะครับ และขอย้ำอีกทีนะครับว่าข้อมูลในคลิปนี้ไม่ใช่ข้อมูลทั้งหมดของแพทใหม่ จะเป็นการที่ LumdouN นำสิ่งที่น่าสนใจมาพูดถึงเฉยๆ ถ้าอยากฟังเกี่ยวกับแพทใหม่ทั้งหมดก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านบนขวาได้เลย จะเป็นไลฟ์ที่ LumdouN อ่าน patch ไว้ทุกบรรทัด และเพื่อนๆล่ะครับ ชอบปืนไหนในแพทใหม่นี้ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยด้านล่างใต้คลิป ส่วนในตอนนี้ LumdouN ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ